วันนี้ใน How Do You Do It พวกเขาทำวงล้อรูเล็ตที่ไม่มีใครคาดเดาได้อย่างไร และพวกเขาผลิตน้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกได้อย่างไร และพวกเขาเปลี่ยนเศษขยะในศตวรรษที่เจ็ดสิบให้กลายเป็นรถค้างคาวคลาสสิกของปีหกสิบได้อย่างไร เราจะพาคุณไปทั่วโลกเพื่อแสดงให้คุณดูใน How Do You Do It รูเล็ต เป็นเกมเสี่ยงโชคซึ่งมีการได้เสียเงินหลายพันเหรียญในการหมุนวงล้อแต่ละครั้ง แต่ในเรื่องของการทำวงล้อแห่งโชคนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เอาชนะนักพนันขี้โกงที่สุดในคาสิโนและถูกสร้างอย่างแม่นยำเพื่อรับประกันการกลิ้งของลูกบอลได้อย่างไม่มีใครคาดเดาได้ทุกครั้ง และพวกเขาทำมาได้อย่างไร การพนันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีการได้เสียเงินในการพนันปีละกว่า หนึ่งร้อยพันล้านเหรียญ และเกมพนันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือรูเล็ต มันทำให้เรานึกภาพสายลับในสูททักซิโดและสาวขายาวในชุดสายเดี่ยว ดังนั้นคุณอาจคิดว่าวงล้อรูเล็ตถูกสร้างขึ้นในสถานที่ซึ่งหรูหราและโอโถง แต่คุณคิดผิดแล้ว วงล้อรูเล็ตซึ่งป้องกันการโกงได้อย่างดีที่สุดในโลกถูกผลิตขึ้นจากฟาร์มแห่งนี้ในชนบทของเคนต์ การทำวงล้อรูเล็ตระดับโลกเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่น่าเวียนหัว ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจทำให้เกิดสิ่งที่นักพนันรูเล็ตเรียกว่าวงล้อเอียง ซึ่งทำให้บางหมายเลขมีโอกาสชนะบ่อยขึ้น และเมื่อได้พบวงล้อเอียงอาจเพิ่มโอกาสชนะของคุณได้อย่างมาก ที่จริงแล้วเป็นวงล้อเอียงนี่เองซึ่งช่วยให้นักพนันชื่อโจเซฟแจ็คเกอร์ทลายธนาคารที่มอนติคาร์โลได้ คาสิโนอาจล่มจมย่อยยับจากวงล้อที่ผลิตไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นจึงมีความกดดันอย่างมากเพื่อให้แน่ใจว่ามันสมดุลอย่างสมบูรณ์และหมุนอย่างราบรื่น มีองค์ประกอบสำคัญสองอย่างของวงล้อรูเล็ต วงล้อภายในหรือเราเตอร์ซึ่งถูกหมุนโดยเจ้ามือ และถาดทำด้วยไม้รอบนอกซึ่งไม่เคลื่อนที่ การทำวงล้อเริ่มต้นขึ้นโดยแผ่นไม้ที่หนักนี้ มันจะถูกกลึงอย่างแม่นยำบนจานหมุนเพื่อไม่ให้เกิดความเสียดทานระหว่างวงล้อและถาดที่อยู่ข้างนอกเมื่อหมุน
ผมจะใช้เครื่องวัด วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของมัน
ถ้าทำให้ถูกต้องทุกอย่างจะต้องเข้ากันได้พอดีในถาดนั้น ต่อมาก็คือวงล้อภายในหรือเราเตอร์ มันจะต้องสมดุลอย่างยอดเยี่ยมและหมุนได้อย่างราบรื่นที่สุดดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มต้นด้วยชิ้นโลหะตัน แต่ถ้าเราเตอร์มีเหล็กหรือนิกเกิลปะปนอยู่ด้วยมันอาจตอบสนองต่อแม่เหล็กและเป็นของขวัญสำหรับนักพนันขี้โกงดังนั้นมันจะทำด้วยอลูมิเนียมที่ไม่ตอบสนองต่อแม่เหล็ก เลสจะตั้งโปรแกรมการตัดบนจานหมุนนี้
มันอ่าใช่มันเริ่มแล้ว
และเครื่องกำลังเริ่มทำงาน ใช้เวลาสองชั่วโมงในการกลึงเราเตอร์แต่ละอัน แต่แล้วมันจะต้องแม่นยำภายในขนาดหนึ่งในสองร้อยมิลลิเมตรซึ่งน้อยกว่าความหนาของเส้นผมมนุษย์ และเพราะว่าความไม่สมดุลเพียงนิดเดียวอาจทำให้เราเตอร์หมุนไม่สม่ำเสมอ แต่นั่นอาจมีผลต่อการที่ลูกบอลจะไปตกช่องใดช่องหนึ่ง ดังนั้นเราเตอร์ทุกอันจะถูกทดสอบเพื่อความสม่ำเสมอก่อนที่จะเคลื่อนไปสู่ขั้นตอนต่อไป ตอนนี้เลสจะต้องใช้เครื่องจักรทำวงแหวนซึ่งแยกช่องที่ลูกบอลจะตกลงไป ช่องนี้จะต้องมีขนาดและรูปร่างเหมือนกันทุกอย่างตลอดการใช้งานหลายปี ดังนั้นวงแหวนของช่องแยกจะถูกตัดจากชิ้นโลหะเพียงชิ้นเดียวเหมือนกัน การออกแบบแตกต่างกันไปสำหรับยุโรปและรูเล็ตของอเมริกา วงล้อของยุโรปนั้นจะมีเลขตัวแดงและตัวดำสามสิบหกหมายเลขและมีศูนย์เพียงหนึ่งช่องสำหรับอเมริกันจะมีช่องศูนย์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องซึ่งหมายความว่าคุณมีโอกาสชนะเจ้ามือได้น้อยลงในสหรัฐ เมื่องานโลหะเสร็จสมบูรณ์แล้วข้ามไปที่โรงงานในแกรนวิลล์แกลเวย์ซึ่งจะตัดวงล้อที่ทำจากไม้ธรรมชาติซึ่งจะปิดทับเหนือกรวยตรงกลาง
และเมื่อเรามีทั้งแปดชิ้นพร้อมแล้วเราก็จะเอามันมาต่อกันซึ่งจะทำให้เกิดรูปทรงกรวยแบบนี้ขึ้นมา
กรวยไม้จะถูกติดกาวและยึดเข้าด้วยกันนานสองชั่วโมง จากนั้นถูกขัดกระดาษทรายและส่งออกไปยังโรงงานพ่นสีเพื่อทาแลกเกอร์ขั้นสุดท้าย เมื่อทำแผ่นไม้เสร็จแล้วถึงเวลาติดตั้งตัวเลขแดงและดำซึ่งมีความสำคัญที่สุดของวงล้อภายใน ก่อนอื่นเลย วงล้อหมายเลขจะถูกติดกาวเข้ากับเราเตอร์ จากนั้นถูกติดทับด้วยแผ่นพลาสติกเพื่อป้องกันกาวส่วนเกินไม่ให้เข้าไปอยู่ในช่องหมายเลขกาวจะถูกพ่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศซึ่งอาจทำให้พื้นผิวไม่เรียบเสมอกัน และมีผลต่อการกระดอนของลูกบอล และเมื่อวงแหวนติดกันแล้วผู้จัดการโรงงานเดฟเกมเมอร์ จะใช้เครื่องจักรเพื่อขจัดกาวส่วนเกินบนแผ่นหมุน เดฟทำงานที่นี่มา สิบสอง ปีแล้วและงานของเขาคือการประกอบขั้นสุดท้ายของวงล้อรูเล็ตซึ่งสมดุลอย่างที่สุด เขาติดแกนหมุนเข้าตรงกลางของถาดและที่ส่วนบนสุดของแกนหมุนนั้นคือลูกปืน และลูกปืนนี่เองที่ทำให้วงล้อภายในหมุนอย่างราบรื่นซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นของมัน
ลูกปืนนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดของวงล้อรูเล็ต ความแม่นยำอย่างที่มันถูกสร้างขึ้นมาและการหล่อลื่นจะรับประกันได้ว่า วงล้อนี้จะทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็น ผมจะสอดแผ่นลูกปืนลงไปตรงนี้ นั่นคือการประกอบลูกปืน เราจะใช้วิธีนี้ละครับ
กรวยไม้และเสาตรงกลางจะทำให้ชั้นบนของวงล้อเสร็จสมบูรณ์และทั้งหมดนี้พร้อมจะมาประกอบกันเพื่อทดลองหมุน แต่นี่ไม่ใช่แค่ผลงานช่างฝีมือที่สวยงามเท่านั้น มันยังประกอบด้วยวิทยาการขั้นสูงที่ออกแบบมาเพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่สามารถคาดคะเนตัวเลขที่ออกและโกงได้ เครื่องเซ็นเซอร์ถูกติดตั้งเพื่อตรวจสอบว่าวงล้อแบนเรียบ และคนพวกนี้หวาดระแวงมาก พวกเขาจึงต้องทดสอบหลายๆครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าหมายเลขเกิดขึ้นแบบสุ่มและไม่สามารถคาดเดาได้
ผู้เล่นจะเห็นลำดับของหมายเลขที่ชนะซึ่งปรากฏขึ้นบนจอและเจ้ามือสามารถมองดูผลที่ระยะเวลาที่วงล้อนั้นถูกใช้เล่นมาได้ และเมื่อลูกบอลถูกหมุนเซ็นเซอร์จะอ่านลูกบอลและบอกเราให้ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับทุกเกมที่ถูกเล่น แสดงให้เห็นถึงความเร็วของลูกล้อ ทิศทางของลูกล้อทิศทางของลูกบอลและลูกบอลตกลงไปในช่องหมายเลขไหนก็ชนะ
ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณอยู่ที่คาสิโนพยายามชื่นชมถึงวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมเบื้องหลังวงล้อรูเล็ต ทำให้มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่าคุณจะต้องเสียเงิน ช่วงต่อไปพวกเขาผลิตน้ำมันมะกอกซึ่งบริสุทธิ์จนเรียกว่า บริสุทธิ์พิเศษได้อย่างไร และพวกเขาทำได้ยังไงพวกเขาเปลี่ยนแปลงกองขยะนี้ให้เป็นเครื่องมือปราบอาชญากรรมคลาสสิกสำหรับคู่หูได้อย่างไร พบกันอีกสักครู่ใน How Do You Do It ชาวกรีกโบราณรักมันมากจนพวกเขาเรียกมันว่าทองเหลวทุกวันนี้เรากินน้ำมันมะกอกปีละเกือบสามล้านตัน และน้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์ที่สุดขวดหนึ่งอาจมีราคาถึงหลายร้อยเหรียญ แต่เมื่อพูดถึงการทำน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่สุดนั้นพวกเขาทำมันได้อย่างไร ทัสคานีชนบทที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในอิตาลีซึ่งมีชื่อเสียงทางสถาปัตยกรรมงดงามราวกับภาพวาด ฟาร์มซึ่งตั้งอยู่บนเชิงเขาน้อยใหญ่และสวนมะกอกนับไม่ถ้วนเมื่อมีมะกอกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านต้นซึ่งผลิตน้ำมันมะกอกปีละ ห้าแสน ตันอิตาลีจึงเป็นผู้ผลิตน้ำมันมะกอกรายใหญ่ที่สุดของโลกและน้ำมันที่มีราคามากที่สุดคือน้ำมันมะกอกที่บริสุทธิ์พิเศษ มนุษย์เราทำน้ำมันมะกอกมากว่า ห้าพัน ปีแล้วและน้ำมันมะกอกที่ดีที่สุดบางขวดมาจากที่นี่ ที่เชิงเขาภายนอกโดนาโตในป็อกจิโอคือซานโดนาโตป็อกจิโอฟาร์มเก่าแก่ของทัสคานีถูกห้อมล้อมด้วยสวนมะกอกขนาด ห้าสิบ เฮกตาร์ มันเป็นต้นฤดูใบไม้ร่วงและต้นไม้หนาแน่นไปด้วยผลไม้ใช่แล้วผลไม้มะกอกเป็นผลไม้และน้ำมันมะกอกคือน้ำของลูกมะกอก เพื่อให้มีคุณภาพเป็นน้ำมันบริสุทธิ์พิเศษนั้น น้ำมันจากมะกอกเหล่านี้จะต้องมีความเป็นกรดต่ำมากน้อยกว่า ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มีปัญหาเพราะถ้าคุณเก็บเกี่ยวมะกอกเมื่อมันสุกเกินไปมันจะมีความเป็นกรดมากเกินไปแต่ถ้าคุณเก็บเกี่ยวมันเร็วเกินไปมันก็จะยังไม่แก่และไม่มีน้ำมันมากพอดังนั้นกำหนดเวลาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดของปี ริคาโด นูซี่ต้องเป็นคนตัดสินใจ น้ำมันมะกอกเกรดต่ำถูกใช้ไม่เพียงแต่ในการทำอาหารแต่ใช้ในการทำเครื่องสำอางทำเวชภัณฑ์สบู่หรือแม้แต่เชื้อเพลิงแต่ริคาโดต้องการน้ำมันมะกอกที่มีคุณภาพสูงเป็นพิเศษ
มันไม่สำคัญว่ามะกอกนั้นจะแก่เต็มที่หรือไม่ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือเนื้อของผลไม้ที่ยังนุ่มอยู่ มันจะทำให้เราได้น้ำมันที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด รสชาติและกลิ่นตามที่เราต้องการ
เมื่อการเก็บเกี่ยวเริ่มต้นขึ้นพวกเขาต้องรวบรวมมะกอกอย่างรวดเร็วมะกอกถูกทิ้งไว้หลังเก็บเกี่ยวนานเท่าไหร่ผลไม้ก็จะเน่าเสียมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นคนเก็บจะต้องวางตาข่ายเพื่อรองรับมันพวกเขาไม่สามารถเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวปัญหาก็คือต้องใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีเพื่อเก็บมะกอกด้วยมือเพื่อให้ได้น้ำมันมะกอกหนึ่งลิตร ดังนั้นเพื่อเร่งเวลาขึ้นคนเก็บจึงใช้เครื่องเก็บเกี่ยวไฟฟ้า เครื่องเก็บเกี่ยวซึ่งมีใบมีดหลายใบนี้สามารถเก็บมะกอกหนึ่งต้นได้ในเวลาไม่กี่นาทีซึ่งตอนนี้ทำให้ริคาโดมีปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
คือว่ามะกอกเนี่ยจะต้องถูกนำไปบีบอัดภายในเวลา แปด ชั่วโมง หลังจากถูกเก็บออกมาเพื่อให้ได้รับประกันความสด กลิ่น และรสชาติของน้ำมัน
เมื่อเก็บหมดต้นแล้วคนเก็บจะรวบรวมตะข่ายมะกอกถูกรวบรวมใส่กล่องและบรรทุกใส่รถแทรกเตอร์พร้อมจะนำไปสู่โรงบีบอัด ถ้าพวกเขาเสียเวลาผลไม้อาจสูญเสียได้ โชคดีที่แทรกเตอร์ของพวกเขาถูกผลิตด้วยแลมโบกินี มะกอกถูกเทใส่ลงไปในถังเก็บตอนนี้พวกเขาต้องการสกัดน้ำมัน ก่อนอื่นเลยผลมะกอกจะถูกส่งไปล้างเพื่อขจัดฝุ่นผง และกรองเพื่อขจัดก้านและใบ จากนั้นผลมะกอกจะถูกบีบอัดและแยกเนื้อเพื่อปลดปล่อยน้ำมันออกมา ต่อไปของเหลวข้นนี้จะถูกผสมกันนานหนึ่งชั่วโมงในกระบวนการที่เรียกกันว่า มิแล็กซิ่ง แต่ไม่มีใครต้องการซื้อมะกอกเหนียวข้นดังนั้นตอนนี้พวกเขาต้องแยกน้ำมันออกจากเนื้อมะกอกและน้ำเพื่อให้ได้คุณค่าของน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์การแยกจะต้องทำโดยไม่ใช้ความช่วยเหลือของความร้อนและสารเคมี โดยใช้การปั่นด้วยการหมุนสูงถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที มันจะแยกน้ำมันออกจากน้ำได้ สิ่งที่ออกมานั้นก็คือน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์แต่มันยังไม่ได้คุณภาพพอที่จะถูกประทับตราได้ว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ ตอนนี้มันจะถูกทิ้งไว้สองสัปดาห์เพื่อให้สิ่งเจือปนทั้งหลายจมสู่เบื้องล่างและสุดท้ายแล้วถึงเวลาสำคัญว่าน้ำมันพวกนี้ดีพอที่จะเรียกได้ว่าน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษหรือไม่ เวเนซ่าเฮลเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชิมน้ำมันมะกอกเธอจะทดสอบน้ำมันมะกอกหลายขั้นตอนเพื่อวัดความเป็นกรดสีและรสชาติของมัน
มันเข้มข้นมาก เข้มข้นมาก มันเขียวเข้มข้นและมีความฉุนอยู่ มันทำให้คอของฉันแสบเป็นบางครั้ง แต่มันก็อร่อยดีค่ะ
สำเร็จแล้ว แต่ยังคงมีปัญหาที่ต้องเอาชนะ แสงอัลตราไวโอเลตจะทำให้น้ำมันมะกอกออกซิไดซ์และเป็นกรดได้ ทางออกก็คือการบรรจุในขวดสีเขียวเข้ม เพราะว่าสีเขียวเข้มเป็นสีที่ดีที่สุดที่สกัดกั้นรังสีอัลตราไวโอเลตฝาถูกปิดประทับตราและผนึกด้วยความร้อนจากนั้น ปิดฉลากเครื่องหมายลงไป ตอนนี้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษพร้อมจะถูกส่งไปทั่วโลกแต่คนซึ่งจะได้ลิ้มรสของมันเมื่อมีความสดที่สุดคือชาวพื้นเมืองของทัสคานีพวกเขาโชคดีมาก มันเป็นความฝันของเด็กชายทุกคนที่จะมีรถค้างคาวของตัวเองเครื่องมือขั้นสุดยอดขับเคลื่อนด้วยจรวดและขับรถผ่านถ้ำของผู้ปราบอาชญากร เพื่อสร้างรถแบบนั้น ที่คุณต้องการก็คือเศษขยะเก่าๆที่เหมาะสมและความชาญฉลาดทางวิศวกรรมพวกเขาทำได้อย่างไร โลแกนสปอร์ตอินเดียนาจะไม่เหมือนกับก็อตแธมซิตี้และโรงงานนี้ยังขาดนักปราบอาชญากรรมสวมหน้ากากแต่นี่เป็นที่ซึ่งวิศวกรมาร์คเรคอบทำให้ความปรารถนาตลอดชีวิตของเขาเป็นความจริงในการสร้างรถค้างคาวจริงๆขึ้นมาเป็นอาชีพ
มาเขาคลั่งไคล้มนุษย์ค้างคาวจริงๆใช่ครับแต่ไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีเขาพบวิธีการเปลี่ยนแปลงพลังงานในลักษณะที่ทำให้เกิดความยอดเยี่ยมกับตัวเองได้ด้วย
ผมคลั่งไคล้มนุษย์ค้างคาวแล้วก็รถค้างคาวมากมันเป็นความคลั่งไคล้ซึ่งนำเรามาสู่ระดับนี้เลยครับ
ประดิษฐกรรมของมาร์คเหมือนกับภาพยนตร์คลาสสิกทางโทรทัศน์ในทศวรรษที่ หกสิบ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองกอตแทม ก่อนที่จะสร้างรถค้างคาวคันแรกมาร์ค ให้เวลาหลายปีวิเคราะห์ภาพจากภาพยนตร์ชุดมนุษย์ค้างคาวเก่าๆเขาเขียนภาพรถค้างคาวหลายร้อยภาพแต่การลอกเลียนแบบลำตัวของรถค้างคาวนั้นต้องใช้มากกว่าการสเก็ตภาพด้วยมือ เขาต้องการมิติที่ถูกต้องจากการออกแบบดั้งเดิม มาร์คค้นพบว่ารถค้างคาวนั้นเริ่มมีชีวิตขึ้น สิบเอ็ด ปีก่อนมีการสร้างภาพยนตร์โทรทัศน์ชุดยอดนิยม เริ่มต้นเป็นรถต้นแบบที่ออกแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ชื่อว่า Ford Futura หลังจากถูกนำแสดงในงานแสดงรถยนต์แล้ว รถ Ford Futura คันเดียวที่เหลืออยู่ถูกขายให้กับโรงถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูดซึ่งต่อมาถูกดัดแปลงให้กลายเป็นรถค้างคาวแต่แม้จะพยายามแค่ไหนมาร์กก็ไม่สามารถหาแบบพิมพ์เขียวของฟูทูราได้แต่แล้วในปี สองพันสี่ มีบางอย่างปรากฏขึ้นใน eBay ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนั่นคือแบบจำลองที่ทำจากปูนพลาสเตอร์จาก Ford Futura มาร์ครีบคว้ามันในราคา สองพัน เหรียญ
มันเป็นแบบจำลองแล้วมันก็ไม่เคยถูกออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถที่ขับได้จริงๆ แต่มันเป็นตัวแทนที่ใกล้เคียงกับรถฟูทูร่ามากที่สุด และเราก็ทำแบบพิมพ์รถฟูทูร่าของเราเองจากมัน
ผู้ออกแบบรถค้างคาวดั้งเดิมได้นำรถต้นแบบของทศวรรษที่ ห้าสิบ มาดัดแปลงให้กลายเป็นรถของซูเปอร์ฮีโร่ในปี หกสิบ ตอนนี้มาร์คก็ทำแบบเดียวกัน แบบจำลองของฟูทูราเป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมในการสร้างรูปทรงของรถค้างคาวขึ้นมา แบบพิมพ์สีแดงเหล่านี้ถูกหล่อขึ้นจากรูปทรงของรถฟูทูราต้นแบบและถูกใช้ในการสร้างลำตัวไฟเบอร์กลาสสำหรับรถค้างคาว ไฟเบอร์กลาสทำจากพลาสติกเรซินซึ่งจะมีเส้นใยของแก้วที่สานไขว้กันไปมา
กระบวนการของเราเรียกว่าซิปเปอริน
และเมื่อเรซินแข็งแล้วไฟเบอร์กลาสก็จะมีความแข็งแกร่งของแก้วแต่ต้องขอบคุณพลาสติกเรซินที่ทำให้ไม่เปราะแบบแก้ว
ทำทั้งหมดนี้ด้วยมือครับตัวถังของรถเนี่ยจะออกมาแข็งแรงมากขึ้นถ้าหากทำด้วยมือ
พวกเขาใช้เวลาสามเดือนเพื่อทำตัวถังของรถค้างคาวแต่นั่นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของงานเท่านั้นตอนนี้มาร์คต้องการแชสซีเพื่อให้เหมาะกับตัวถังขนาดเมื่อมานี้ และมีรถเพียงคันเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนั้นได้นั่นก็คือรถลินคอล์นทาวน์ขนาดมหึมา ในทศวรรษที่เจ็ดสิบ
ลินคอล์นจะมีขนาดฐานล้อที่เหมาะสม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งพอดีกับรถค้างคาว ตัวถังของรถค้างคาวมีขนาด สิบแปด ฟุต สิบ นิ้ว มันเป็นรถที่มหึมามาก มันถูกออกแบบมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และในยุคนั้นรถทุกคันก็เป็นเหมือนกับรถลำใหญ่เลยทีเดียว
เมื่อลินคอล์นถูกรื้อออกจนเหลือแต่ชัสซี ช่างเครื่องคลินและทีมงานของมาร์คจะยกเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด เจ็ดจุดห้า ลิตรออกมา ขุมพลังนี้ไม่ถูกทิ้งไปเปล่าๆแต่มันจะถูกยกเครื่องใหม่ก่อนถูกนำกลับเอาไปติดตั้ง แต่ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งเมื่อตัวถังของรถค้างคาวใหม่นี้ประกอบกับตัวแชสซีของรถลินคอล์นจะทำให้เครื่องยนต์ที่ถูกติดตั้งเข้าไปใหม่สูงเกินกว่าฝากระโปรงหน้า พวกเขาจึงต้องดัดแปลงโครงสร้างและใช้เหล็กยึดพิเศษ ลดระดับของเครื่องยนต์ลง ในตอนนี้รถยังดูเหมือนฟูทูร่ามากกว่ารถค้างคาว ดังนั้นเพื่อให้เหมือนกับรถดั้งเดิมชิ้นส่วนพิเศษจะถูกหล่อแบบขึ้นและติดตั้งเข้าไป และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสูงของมาร์คทีมงานใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนขัดลำตัวและเส้นแนวทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบตอนนี้ได้เวลาติดตั้งเครื่องมือค้างคาวกันแล้ว แก๊สโปรเพนถังใหญ่ทำงานเพื่อทำให้เกิดการจุดจรวด และโทรศัพท์บลูทูธไร้สายทำหน้าที่เหมือนกับโทรศัพท์ค้างคาว ตอนนี้สิ่งที่มันต้องการก็คือสีที่เหมาะสม และการขัดมันให้ทันเวลาสำหรับลูกค้าคริสวูดไซด์ จะมาดูว่ารถของเขาเป็นอย่างไร
ใช่แล้วล่ะคุณมีคันเหยียบอยู่ตรงนี้ด้วยมันถูกเพิ่มเข้าไปผมชอบมันมากดีจริงๆมันเหมือนกับที่ผมจำได้เลย
มันอาจทำให้เขาต้องสูญเสียเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญแต่พวกเขาผลิตรถค้างคาวเพียงแค่ปีละแปดคันเท่านั้น
นี่คือใบมีดตัดโซ่
คริสรู้ว่าเขาจะขับไปพร้อมด้วยรถยอดนิยมของนักสะสมและใช้เวลาเบื้องหลังพวงมาลัยของรถค้างคาวเขาหวังว่าจะได้รับความสนใจอย่างที่ควรจะเป็น
นี่คืออุปกรณ์โปรดของผมและคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์โปรดของทุกคนเหมือนกัน มันต้องมีเครื่องยนต์จรวดใช่ผมจะขับไปเรื่อยๆถ้าติดไฟแดงใกล้กับใครบางคนผมจะเร่งเครื่องเปิดเครื่องจุดประกายไฟแล้วพวกเขาคิดว่าว้าวใช่ต้องเป็นรถค้างคาวแน่เลย
เดือดเหมือนกับรถค้างคาว
ต้องรีบออกไป
รถค้างคาวถูกขัดสีขั้นสุดท้ายมาร์คและไมค์ก็พร้อมที่จะนำไปขับทดสอบ
แบตเตอรี่อะตอมเปิดแล้ว
เปิดเครื่องกังหัน
อาชญากรจงระวัง คู่หูปราบอาชญากรรมออกมาแล้วพร้อมกับรถค้างคาวคันใหม่เอี่ยม